มาครับวันนี้นะพามาชมนะฮะการติดตั้ง Push Start ใน Isuzu All New D-Max สองพันยี่สิบ ตัวนี้นะครับ กดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ นี่ฮะ รถติดแล้วเรียบร้อยนะฮะ ต่อมากดดับเครื่องครับ กดดับเครื่องนะครับ อันนี้จะโชว์ระบบ พี เค อี ระบบ Walk Away นะฮะ ผมจะเดินห่างรถนะครับ พอเดินห่างรถเดี๋ยวรถจะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ ดูไฟกระพริบนะครับ ดูไฟกระพริบ พอเดินห่างแล้วไฟกระพริบ รถล็อกแล้วนะครับ นี่ฮะช่างเปิดอยู่นะครับ ต่อมาทดสอบสตาร์ทนะครับ กดปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ไฟกระพริบ รถสตาร์ทติด เห็นไหมฮะ เรียบร้อย รถติดแต่ยังคงล็อกอยู่นะครับ จนกว่าเราจะเดินเข้าใกล้รถและมีการจับสัญญาณลูกรีโมทนี้ได้นะครับ ถ้าสั่งดับกดไว้ครับ ดูนะฮะ นับ หนึ่ง นับ สอง นับ สาม ดับครับ เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ฮะ โอเค ใครสนใจงานติดตั้งแบบนี้แวะมาหาน้าได้เลยครับ